ฮันนิภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุกเอ้ยคุณฟูจิครับผมได้ข่าวมาว่าน้องแพรเนี่ยเขาไปสอบว่าระดับภาษาญี่ปุ่นมาระดับหนึ่งระดับหนึ่งครับผมไม่ใช่ย่อยเลยนะก็มาแล้วด้วยสงสัยเดี๋ยวก็คงรู้ผลแล้วครับอ๋อครับเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับครับได้ครับได้ครับ อ้าวอี่แพรโทรมาพอดีครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขอนุญาตคุยแป๊บนึงแล้วกันนะครับใช่ครับใช่ครับฮัลโหลครับฮะฮัลโหลพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยฮะเออสอบระระดับรู้แล้วใช่ไหมครับอ๋อว่าไงครับอ๋อเหรอครับว่าดีดๆครับฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลสอผ่านนะครับสอผ่านครับโว้กัปสึรุโวกัปสึรครับอ่า ขอแสดงความยินดีนะครับขอแสดงความยินดีโอเมเดโตโอเมเดโตขอแสดงความยินดีที่สอบผ่านนะครับขอแสดงความยินดีที่สอบผ่านโกลก็คือเมเดโตโกลก็คือเมเดโตครับแพทโทรมาใช่ครับแพทโทรมาบอกว่าติดอ่าได้แล้วครับผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้ดีเลยผ่านแล้วอะฮะอ๋อดีเลย เดี๋ยวผมพอดีเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนครับเอาได้ครับได้ครับเอาโอเเรื่องสอบระดับนี่กระจองจริงๆเนะคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เอาทำไมนะต้องไห้ทำไมนะฮัโลหโลหโลเอาหรอเมื่อกี้ใช่ไม่ไม่ได้ยินเลยตรงนี้ชัดแล้วนะเนี่ยว่าไงว่าไงตกลงเมื่อกี้ว่าไง อ,อ๋อเหรอออไม่ผ่านเหรอโอ้เสียใจด้วยนะอือฮะคุณฟูจิเหรอทำนี้ได้ไงเออเดี๋ยวเคียร์ให้นั่งอยู่ตรงนี้พอดีโอเคครับโอ้จดการให้แพรเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจัดการคุณฟูจิทำนี้ได้ไงอะครับครับเมื่อกี้แพรโทรมาครับ อคุณฟูจิไปต้มเติมน้องเขาอลค่ะผมก็แกสอบผ่านไหมเหรอเขาสอบผ่านไหมเหรอครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีผมไม่ได้ยินเราไม่ได้ผ่านเหรอไม่ผ่านแล้วคุณฟูจิไปต้มเติมน้องเขาอีกน้องเขาเสียใจนะครับเราแยบนี้เอาไงเนี่ยคุณฟูจิก็ผมผมแสดงผมต้องอ๋นนี่ผมไปไปโชษเขาหน่อยฮะนี่ต้องไปขอโทษเขาแล้วครับใช่คุณต้องรีบไปเลยเนี่ยครับสอบผ่าน 合格する、合格するコースんんにんに。おめでとう、おめでとう。おめでとう、ティーシーパン。合格、おめでとう、合格、おめでとう。楽しい日本語最後にその奥の。 สนับสนุนโดยสถาบัานสอนภาษาญี่ปุ่น TLS